มาทำภารกิจลดพุงค่ะ อยู่บ้านพุงออกแล้วว่าจะลดสัก4 กิโล ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหม ก็วันนี้เรามาฝึกโยคะกันนะคะ แล้วก็ อยู่บ้านนานๆ กินทั้งวันค่ะ ก็มาลดพุงกันค่ะ ค่ะ ก็วอร์มก่อนนะคะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่ให้วอร์มร่างกายให้ออกกำลังกาย อันนี้ครูพี่ต๋อยจะทำ challenge ตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าน้ำหนัก เกินตัวแล้วค่ะ อยู่บ้านทุกวัน ไม่รู้จะไปไหนก็อยู่แต่หน้าตู้เย็นค่ะ ก็เลยวันนี้จะมา ทำ challenge ตัวเอง เพื่อนๆอยากทำก็ตามมาเลยนะคะ อันนี้วอร์มก่อนค่ะ ก็ดึงเส้นคอนะคะ คางให้ร่างกายได้มีการขยับเขยื้อน อันนี้ก็ดึงเส้นลำตัวข้างๆ ค่ะ ก็ดึงช่วงไหล่นะคะ ช่วงไหล่แล้วก็บิดแขน คลายเส้นที่แขน ก็ ดึงข้อมือค่ะ ฝึกดัดข้อมือ คลายเส้นที่ข้อมือ แล้วก็บิดลำตัว บิดให้สุดเลยนะคะ เอวจะเล็กลง บิดบ่อยๆ โยคะก็จะส่วนมากจะใช้วิธีการใช้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก การที่เราเอาลมหายใจออก ลมหายใจเข้า เราจะสูดอากาศบริสุทธิ์ ก็เราก็ทำด้วยท่าแมวนะคะ แมว หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้า แล้วก็เงยหน้า หายใจออกก็เขม่วพุง นะ การเขม่วพุงมากๆของโยคะ จะทำให้ พุงยุบ แล้วก็แฟบลงค่ะ ต้องทำบ่อยๆนะคะ ทุกวัน หรือว่า ทำเรื่อยๆ ให้เป็นนิสัย อันนี้ก็จะฝึกการทรงตัวความแข็งแรงของแขน แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ขา นะคะ ท่านี้เลยค่ะ โอ้ยเหนื่อยมาก เพราะว่าจะเกร็งหน้าท้อง ทำสัก 30 ครั้งนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ค่อยๆทำไปค่ะ แรกๆอาจจะไม่ไหว แต่ทำบ่อยๆเดี๋ยวจะชินเองค่ะ รอบ2ค่ะ ทำอีก 10 ครั้ง ทั้งหมด 3 รอบ เมื่อยพุงกันไปเลยค่ะ โอ้ย แทบลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ ซิทอัพ สัก 10 ครั้ง ลุกแทบไม่ขึ้นนะคะ อันนี้เกร็งหน้าท้องมากๆค่ะ ลองทำดูนะคะ วันแรกเราจะทำแค่นี้ก่อนนะคะ แต่ทำทุกวัน เดี๋ยวครูพี่ต๋อยจะต้องสู้ค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเกินแล้ว อยากจะลดสัก 4 กิโล อยากรู้ว่าสักกี่วัน แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปเดินต่ออีก 4 กิโลค่ะ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ